ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เมื่อวานนี้เสียงมันแย่เสมหะมันติดคอ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องราวของพระนางมัลลิกาเทวีต่อไป พระนางมัลลิกาเทวีนี่เขาให้ชื่อว่าเป็นจอมแห่งการให้ทาน ท่านผู้รู้บอกว่าในสมัยทุกชาติที่ได้เกิดมาท่านนิยมในการให้ทานมาก มีบางครั้งในวาระหนึ่งที่บอกว่าสมัยนั้นจนแสนจน สามีฟันดินทำไร่ ท่านเองก็ห่มผ้าสบายแสดงมารนุ่งผ้าเก่าๆหาบกระเช้าไปส่งสากระเช้าข้าวไปส่งสามีอุ้มลูกไปด้วย ไปถึงเมื่อส่งกระเช้าข้าวให้วางลูกวางก็ฟันดินต่อไป ถึงแม้ว่าจนแสนจนขนาดนั้นแต่คนที่มีความยากจนเข็ญใจมีความหิวโหยมาก็อุตส่าห์แบ่งทรัพย์สินอาหารที่มีอยู่เล็กน้อยให้แก่เขาเป็นการบรรเทาความทุกข์ นี่กำลังใจของคนที่มีความดีหนักในที่สถานในทานเขาเป็นอย่างนี้ ก็รวมความว่า วันเวลาที่พระเจ้าประเสนทิโกศลเขาต่อเมื่อวานนี้นะ ถวายทานอธิสถานในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบรรดาพระสงฆ์ทั้งปวง เมื่อถวายเสร็จชาวบ้านก็เจ๊งที่ เจ้าที่ไหนมาล่ะ จะเอาเจ้าหญิงที่ไหนมานั่งพัดให้กับพระมาจัดการให้กับพระนี่แพ้หนึ่ง สองเจ้าช้างที่ไหนมาเป็นร้อยเป็นพันเชือก สาม จะกล้าสละทองทำเรือทองคำอันนี้มันเป็นไปไม่ได้ ชาวบ้านก็ต้องถือว่ายอมแพ้พระราชา แต่ก็ยอมแพ้แต่วัตถุแต่กำลังใจไม่ยอมแพ้ก็ยังถวายทานกันเป็นปกติ อันนี้มันมีอยู่ ตอนหนึ่งที่ไม่จบวานมันจบไม่ได้ เพราะเรื่องสำคัญมีอยู่ว่าในขณะที่พระราชาให้ทาน มันมีสองคนอยู่สองคนมีอารมณ์ชั่ว คือคนดีมีที่ไหนคนชั่วก็มีที่นั่น ที่โบราณนั้นบอกน้ำถึงไหนปลาถึงนั่นฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ถ้าจะคบหาสมาคมกับคน เราถือว่าเขาเป็นที่รักสำหรับเรา แต่ส่วนหนึ่งของใจคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าคนที่มีกิเลสอาจจะประกาศตนเป็นศัตรูกับเราก็ได้ ความจริงเรื่องนี้ผมโดนมาหนัก ให้กินแล้วก็กลับ ไม่จะขี้บนหลังคามันจะฆ่าผมมีเยอะแยะ แต่ผมก็เฉยๆถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ก็ไม่แน่นักถ้าก็ลงมือจะฆ่าจริงจะวิ่งหนีก็หนีไม่ไหวก็ไม่ทราบก็ยังไม่แน่ในตอนนั้น อันนี้จะลองกันไม่ได้เพราะผมไม่ได้ประกาศตนว่าผมเป็นพระอรหันต์ ถ้าไปทำกันหนักๆเข้ามันก็ไม่แน่สุนัขจนตรอก อาจจะหนักกว่าสุนัขที่วิ่งได้ก็ได้ ถ้ามีเรื่องได้อยู่ว่าก็อมาตย์ของพระราชาของพระเจ้าปเสนทิโกศลมีอยู่สองคน อมาตย์สองคนนี้เป็นอมาตย์เลวมีกำลังใจไม่เท่ากับชาวบ้าน และไม่เท่ากับสัตว์เดรัจฉานตัวเล็กๆที่มีจิตเมตตา คือหนึ่งกาละอมาตย์หนึ่ง และก็ชุนหอมาตย์หนึ่ง ท่านบอกอมาตย์สองคนนี้กาละอมาตย์คิดว่าการที่พระราชาให้ทานหนักอย่างนี้ความเสื่อม แห่งตระกูล และความหมดสิ้นไปแห่งทรัพย์14 โกฏ และความสิ้นไปโดยวันก็หมดไปแค่วันเดียวเท่านั้นผลาญทรัพย์สินของราษฎรของประชาชน แต่ว่าไอ้สินทรัพย์สินต่างๆมันอาจจะเป็นภาษีอากรของประชาชนก็ได้ซีดผลาญเสียหมดพระราชาไม่เป็นเรื่อง ท่านบอกว่าบรรดาพระเหล่านี้ไปกินแล้วบริโภคแล้วก็จะกลับไปนอนหลับ ไม่เคยก่อประโยชน์อะไรกับประเทศชาติไม่น่าจะเลี้ยง แล้วคิดต่อไปว่าโอ๋หนอ พระราชาราชกุลนี่ชิบหายแล้วหมดทุนหมดร้อนหมดกันแค่นี้บรรลัย ใช้เงินเจ้าทองเชื่อบ้านหมด คำตำหนิพระราชาตำหนิทานของพระราชา นั่นกาลอมาตย์นะคนชั่วคนที่หนึ่ง สำหรับคนชั่วคนที่สองคือชุนหอมาตย์ เขาคิดว่า ทานที่พระราชาได้ถวายแล้ว ใครๆก็ไม่ดำรงในความเป็นพระราชาหมายความว่า ถ้าทำสมดแบบนี้แล้วความเป็นราชาจะมีจะได้ยังไงมันหมดเนื้อหมดตัวแต่ความจริงเขาไม่ทราบแต่ทรัพย์สินที่เป็นภาษีก่อนเขาจะบ้านมาจะส่วนหนึ่งในบัญชี แต่ทรัพย์สินที่พระราชานำมานี้อาจจะเป็นทรัพย์สินดั้งเดิมของท่าน เขาคิดหมดบรรลัยแน่ทำแบบนี้ไม่ได้เป็นเรื่อง และไอ้บุญระยำระยำแบบนี้เป็นไงแต่ทุนบุญก็แบบนี้ล้างผลาญแบบนี้ ไอ้ที่ว่าพระราชาไม่มีส่วนบุญแก่สัตว์ นั่นหมายความว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายไม่มีส่วนได้บุญเลยมีแต่พระขี้เกียจนั่งกินเท่านั้น ไม่มีประโยชน์เราไม่โมทนาทานนี้คือเราไม่ยินดีด้วย ในใจขอคัดค้านแต่ไม่กล้าพูดนะ พูดไม่ได้ดีไม่ดีสมัยนั้นสั่งประหารชีวิตง่ายๆในที่สุดหมายความเวลาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉันเสร็จ พระราชาก็ทรงรับบาตรเพื่อต้องการจะฟังการโมทนา ให้โมทนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่ว่าจะถาสพีท่านเทศ แต่ก็สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงดำริว่าพระราชาถวายมหาทาน ก็เหมือนกับให้ห่วงน้ำใหญ่ แก่บรรดาประชาชนใครอาบจะกินจะเล่นก็ได้ มหาชนจะได้อาบเพื่อจะทำจิตให้เลื่อมใส ที่ไม่ยอมเลื่อมใสแล้วมีหรือไม่มี ก็ทรงทราบวาระน้ำจิตของอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นสองคน แล้วก็ทรงทราบว่าถ้าเราจะทำโมทนาให้สมควรแก่ทานของพระราชา ไอ้บาปอกุศลที่คนสองคนคือกาละอมาตย์กับชุณหอมาตย์ จะต้องหัวจะต้องแตกเจ็ดเสียง เพราะกำลังบุญใหญ่ของพระเจ้าประเสนทิโกศลและพระนางมัลลิกาเทวี คือว่ากาละกมาตย์นี่จะหัวจะแตกเจ็ดเสียง สำหรับชุณหามาตย์ ขอโทษนะชุณหามาตย์ได้กลับเป็นคนดีไปนะ ท่านคิดว่าถ้าเราโมทนาเวลานี้ ขอโทษที่พูดไปเมื่อกี้นี้อาจจะพลาดไป ว่ากาละอมาตย์เนี่ยคิดเลวมาก แล้วก็เลวถอนตัวไม่ออก เราชุณหามาตย์ได้คิดไม่เห็นว่าไม่เป็นเรื่องเหมือนกันแต่ถ้าโมทนา ถ้าทรงเทศให้เข้าใจในเรื่องบุญกุศลเอางี้ก็แล้วกันถ้าพูดโมทนาจะไม่เข้าใจ โมทนาคือพูดให้ฟังว่าบุญกุศลที่ทำแล้วคราวนี้จะมีผลเป็นประการใด นิยกาละอมาตย์ในคนเลวมากจิตทรามมาก บาปหนักถ้าทงเทศจบ หัวจะแตกเจ็ดเสียง แต่สำหรับชุนละอมาตย์นั่นชุนอมาตย์นะ คนนี้เลวในตอนต้นแต่ความดีมีอยู่ ถ้าโมทนาเสร็จเธอจะได้บรรลุมรรคผลคือเป็นพระโสดาบัน เป็นโสดาปัตติผล นี่สำหรับพระพุทธเจ้าเองทรงทราบ อาศัยการอนุเคราะห์สงเคราะห์กับ กาลอมาตย์ หมายความว่าเธอไม่ควรจะมาต้องตายเสียเวลานี้ สมเด็จพระจินสีจึงได้ตรัสคาถาสี่บาทนั้นนะ จึงได้กล่าวคาถาแค่สี่บาทเท่านั้นไอ้สี่บาทมันสี่วรรควรรคต้องแปดคำ อย่างกษัตริย์ว่า อัตตาหิอัตโนทาโถนี่เป็นหนึ่งบาท โกหินาโถปโรสิยาไอ้นี่หนึ่งบาท อัตตาหิสุทันเตนะไอ้นี่หนึ่งบาทนาทังนปฏิทุนพังนี่หนึ่งบาท สี่วรรคนี่เขาเรียกสี่บาท พระเจ้าจึงโมทนาย่อๆโดยคาถาสี่บาทแต่ท่านจะว่ายังไงบาลีไม่ได้บอก พระราชาทรงถวายทานเห็นขนาดนี้ เป็นว่าพระเจ้าปเสนทิโกศลท่านก็คิด ว่าเราให้ทานขนาดที่ชาวบ้านก็ทำไม่ได้อย่างนี้ สมเด็จพระจินสีกับให้โมทนา ย่อๆนิดเดียว ไม่เป็นเรื่อง เมื่อพระพุทธเจ้าทรงลากลับไปสู่พระเชตวัน พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตามพระพุทธเจ้าไปด้วย ที่ตามไปไม่ใช่จะไปทวงโมทนา ว่าให้ตั้งเยอะทำไมชมกันน้อยนัก ทำไมโมทนากันน้อยนักมันไม่สมควรกับทานที่เราให้ เข้าไปถึงแล้วนะที่นั่นภิกษุทั้งหลาย ถามครับก็พอหลังจากนั้นพระราชาก็ตามเสด็จตาม ไปถึงวิหารอาสนะสุวิหาร อีตอนนั้นบรรดาพระทั้งหลายถามพระองคุลิมานว่าผู้มีอายุ ท่านเห็นช้างดุร้ายที่ยืนทรงเศวตฉัตร ท่านไม่กลัวช้างเลยครับ พระองคุลิมานท่านก็ตอบว่าผู้มีอายุทั้งหลาย ผมไม่กลัว บรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็ถามต่อไปว่า เข้าเฝ้าบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นเข้าเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ท่านองคุลิมานจะพยากรณ์ความเป็นอรหัตผลของตน คำว่าไม่กลัวช้างไม่กลัวตายเนี่ยคนที่ไม่กลัวเนี่ยจะมีเฉพาะพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็ช้างตัวสู่สงคราม มีการองคุลิมานบอกไม่กลัวแสดงว่าตัวเองเป็นอรหันต์พระก็ไปเชิญเล่นไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้เช่นกับบุตรของเรา เสมอด้วยโคตัวประเสริฐ ในระหว่างแห่งโค ตัวผู้คือพระขีณาสพทั้งหลายพระขีณาสพนี่หมายถึงพระอรหันต์วิกิเลสสิ้นแล้ว ย่อมไม่กลัวดังนี้แล้วจึงตรัสเป็นคาถา และตรัสเป็นคาถาในพระมหนวรรคว่า เรากล่าวบุคคลผู้องอาจ ผู้ประเสริฐผู้แกล้วกล้าผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ ผู้ชนะโดยวิเศษผู้ไม่หวั่นผู้ไม่หวั่นไหว ผู้ล้างแล้วผู้ตรัสรู้แล้วนั่นว่าเป็นพรหม นี่เป็นภาษิตนะทิ้งกึ่งกลางกึ่งกลางเอาแล้วเพราะอ่านหนังสือ เรื่องนี้ปล่อยหนังสือไม่ได้กูจะเลอะเทอะ ท่านกล่าวต่อไปว่าสำนวนอาจจะไม่ดีอยู่บ้างขออภัยนะ ท่านกล่าวว่าพระราชคือพระเจ้าประเสนทิโกศล ก็ทรงเสียพระทัย คิดว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่อนุโมทนาให้สมควรกับเราผู้ถวายทาน แล้วยืนอยู่ท่ามกลางบริษัท ตรัสเพียงคาถาเล็กน้อยเท่านั้นเสด็จลุกจากอาสนะไป เราจักเป็นอันไม่ทำทานให้สมควรกับพระศาสดาหรือ แต่หมายความว่าท่านตรัสเล็กน้อยท่านไปแสดงว่าทานให้ต้องเบลอขนาดนี้ไม่สมควรกับศักดิ์ศรีของพระองค์ได้ยังไง อันนี้อารมณ์ใจคนไม่เหมือนกันพระพุทธเจ้าหมดกิเลส พระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นพระโพธิสัตว์ยังมีกิเลสต่ำเต็มเป่า ก็คิดน้อยใจไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องไปทวงทาน ถ้าเรียกว่าทำทานอันไม่สมควร หมายความทานเนี่ยท่านเห็นไม่สมควรได้ยังไง เราจักเป็นอันไม่ถวายกัปปิยภัณฑ์ ถวายแต่จะเอากัปปิยภัณฑ์ถ่ายเดียวแล้วหรือ นี่ก็หมายความว่าทานที่ให้มันจะมีของไม่ควรบ้างเลยได้ไง ของที่สมควรเราไม่ได้ให้ได้ยังไงท่านจึงไม่โมทนาให้ดี เป็นนั้นว่าท่านจะต้องติด เป็นอนุว่า พระเจ้าปเสนทิโกศล เป็นผู้อันที่พระเจ้าพระผู้เป็นพระเจ้าอาจจะขุ่นเคืองได้ยังไงกันแน่ จึงไม่โมทนานี่หนังสือท่านย้อนไปย้อนมาผมก็ชักรำคาญเหมือนกันนะ อ้าวขอเลยไปเลยหนังสือว่าย้อนไปย้อนมายุ่งจริงๆ พระเจ้าปเสนทิโกศลจึงเสด็จไปสู่วิหาร ถวายบังคมสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทานที่ถวายนั้นมันไม่ควรได้ยังไง จึงได้ให้พรนิดเดียว พระพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่านี่หมายความยังไงกันนะ พระเจ้าปเสนทิโกศลก็ตอบว่าพระองค์น่ะ ให้พรหน่อยเดียวมันไม่สมควรกับทานที่ข้าพเจ้าถวาย ทานอย่างนี้ใครๆก็ทำไม่ได้น่าจะให้พรมากๆพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสว่าพระมหาบพิตร พระองค์ถวายทานสมควรแล้วแล้วก็ยิ่งใหญ่ที่สุด ทานประเภทนี้ก็เรียกชื่อว่าอาทิสทาน ใครๆที่จะอาจเพื่อถวายแก่พระพุทธเจ้าองค์หนึ่ง หมายความคนที่สามารถจะถวายพระเจ้าองค์หนึ่งมีครั้งเดียว ไม่มีการซ้ำสองไม่มีการถวายได้อีก แล้วก็เป็นธรรมดาที่ทานประเภทนี้ยากที่บุคคลจะถวายเมื่อเป็นเช่นนั้น พระเจ้าปเสนทิโกศลได้กราบทูลว่าเพราะเหตุใด พระองค์จึงไม่ทรงทำโมทนาให้สมควรแก่ทานของหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสว่าเพราะบริษัทไม่บริสุทธิ์พระมหาบพิตร นี่บรรดาพระเณรถ้าฟังนะฟังไม่ได้นะ ถ้าคนที่เขาไม่เต็มใจเขาไม่เห็นด้วยจะไปยุ่งกับเขาไม่จำเป็น คนที่ไม่ชอบทำบุญอย่าไปชวนทำบุญเฉยๆให้เขาทำบุญด้วยศรัทธา และเมื่อเขาไม่มีศรัทธามาทรัพย์สินเขาไปดึงเขาก็กำลังใจจะเศร้าหมอง เป็นพระเจ้าพระเสนที่โกศลก็ ถามต่อไปว่า ทำไมบริษัทคนทั้งหลายเหล่านั้นเขามีโทษอะไรหรือพระเจ้าค่ะ ลำดับนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงบอกวาระจิตคือความรู้สึกการนึกคิดของอมาตย์ทั้งสอง และตรัสบอกความที่อนุโมทนา อันพระองค์อาศัยความอนุเคราะห์ในการอมาตย์ แต่ขืนโมทนาเต็มอัตราการอมาตย์จะหัวแตกเจ็ดเสียง แต่ว่าชุนามาตย์จะเป็นพระโสดาบัน ก็เป็นนั้นว่าความรู้สึกของคนทั้งคนนั้นมีเจตนาไม่เสมอกัน กาลอมาตย์มีความรู้สึกเป็นศัตรูกับพระราชาศัตรูกับทาน แต่ชุนหามาตย์ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าทานนี้จะสลายตัวมากก็ไม่เป็นไรช่างเป็นเรื่องของพระราชา แต่ก็ติ นึกติในใจ พระราชาจึงได้ตรัสถามว่ากาลอมาตย์จึงได้เรียกกาลอมาตย์เข้ามานะ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงตรัสแบบนั้นแล้วก็จึงได้เรียกกาลอมาตย์เข้ามา ถามว่า ยินข่าวว่าขณะที่ฉันทำทานเธอคิดอย่างนี้ใช่ไหม เขากราบทูลว่าจริงจึงได้ตรัสว่า เมื่อเราพร้อมกับบุตรภรรยาของเรา ไม่ได้ถือเอาทรัพย์สมบัติของใครของเธอมาให้ทาน ฉันให้ของของฉันที่มีอยู่เป็นทรัพย์สินส่วนตัว ไม่ได้เงินมาเสียก่อนมาให้ทรัพย์พ่อทรัพย์แม่ให้ทรัพย์ที่ท่านทำได้ก่อนเป็นพระราชา และอาชีพใดๆที่มีมาฉันจัดเฉพาะทรัพย์เหล่านั้นมันไม่ได้เบียดเบียนอะไรกับเธอเลยนี่ และว่าสิ่งใดที่ฉันให้แก่เธอแล้วสิ่งนั้นก็เป็นว่าฉันให้เลย ไม่ถึงไม่คืนทวงมา แต่ว่า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะ เมื่อกำลังใจเราไม่เสมอกัน ฉันชอบให้ทานเธอชอบด่าทาน เธอจะออกไปจากแว่งแคว้นของฉันทรัพย์สมบัติที่ฉันให้เอาไปให้หมดฉันไม่ริบแต่เธออยู่ที่นี่ไม่ได้ จึงได้ทรงในประเทศกาลามาตออกจากแว่นแคว้น แล้วก็รับสั่งเรียกชุนหมาต มาตรัสถามว่า ยินว่าเวลาที่ฉันให้ทานเนี่ยเธอคิดอย่างนี้ใช่ไหม เขาก็บอกว่า ใช่พระเจ้าค่ะถ้าสงสัยก็ฟังหน้าก่อนนะเขาคิดยังไง เตียงตรัสว่าดีละลุง เราเลื่อมใสขอบใจ ท่านจงรับราชสมบัติของเรา ฉันให้เธอเป็นพระราชาแทนฉัน7 วัน 7 วันนี้ฉันจะมีหน้าที่เป็นชาวบ้านคือเป็นพระราษฎรเต็มขั้น อำนาจแห่งความเป็นพระราชาการจับจ่ายทรัพย์สินเป็นหน้าที่ของเธอมีอำนาจ7 วัน แล้วเธอจงให้ทานสิ้น7 วันโดยตอนที่เราให้แล้วนั่นแหละ ทรงมอบราชสมบัติแก่เขาสิ้น7 วันแล้วจึงได้กราบทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์จงทอดพระเนตร การกระทำของคนพาล เขาได้ให้ความลบหลู่ในทานที่หม่อมฉันถวายแล้วอย่างนี้ อันนี้คงไม่มีข้อคิดอะไรกันมาก เพราะสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่าเป็นอย่างนั้นพระมหาบพิตร ขึ้นชื่อว่าคนพาล ไม่เคยยินดีในทานหรือความดีของผู้อื่น เป็นผู้มีทุกขติเป็นที่ไปในเบื้องหน้าหมายความอยู่ก็มีแต่ความทุกข์ คนพาลตายแล้วก็ทุกข์ ส่วนผู้นักปราชญ์อนุโมทนาทานแม้ของชนเราอื่น เพียงก็ทำทานก็ยินดีในการทำนั้น จึงเป็นผู้มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า นี่เป็นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยืนยันว่าคนดี ถึงแม้ว่าไม่มีสตังค์ไม่มีทรัพย์จะให้ทานแต่เห็นคนอื่นให้ทาน โมทนาคือยินดีว่าแม่ดีจริงๆเราขอยินดีเขาด้วยแค่นี้นึกในใจ ตายแล้วไปสวรรค์แน่ แล้วพระทรงตรัสอย่างนี้แล้วจึงตรัสคาถาเป็นพุทธภาษิตว่าพวกคนตนี จะไปสู่เทวโลกไม่ได้เลย พวกคนพาล ย่อมไม่สรรเสริญทานคือความดีของบุคคลอื่น ส่วนนักปราชญ์ อนุโมทนาคือยินดีอยู่ในทานที่บุคคลอื่นให้ เพราะฉะนั้นนั่นเองนักปราชญ์ นั่นจึงเป็นผู้มีสุขในโลกหน้า นี่ถ้าสรุปสั้นๆเป็นพระคาถาที่ต้องคิดตามนะ ก็เป็นอันว่า เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเทศย่อๆจบ เมื่อเวลาจบพระธรรมเทศนา ปรากฏชุนหอมาตย์ตั้งอยู่ในพระโสดาปัตติผล การเทศย่อๆคราวนั้นขององค์สมเด็จพระทศพล ได้มีประโยชน์แก่บรรดาพุทธบริษัทที่ประชุมกันแล้ว ชุนหอมาตย์ครั้นเป็นพระโสดาบันแล้วได้ถวายทานโดยทำนองที่พระราชาถวายแล้วสิ้น7 วันเหมือนกันแล นี่รวมความเรื่องราวของมนาง มาก็ พระนางก็ดี พระราชาก็ดีแม้ต้องว่ากันทั้งสองหน้าเทป เพราะอะไรเพราะตีลัดไม่ได้ จะตีได้จะตีลัดก็จะเสียเรื่อง จะลืมว่าพระนางมณีกาเทวี ท่านมีกิริยาดีมาก แล้วก็ประการที่สองพระเจ้าปเสนทิโกศลก็ไปปรารถนาเพื่อเป็นสมเด็จพระผู้มีพระภาคคือปรารถนาพุทธภูมิ พระสองคนนี่เป็นคู่บารมีกับพัฒนาตั้งแต่นาน นานมาแล้ว เรียกว่าตั้งแต่เด็กตามบันท่านปรารถนาพุทธภูมิใหม่ๆบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย แต่ความจริงผมก็ย่ำแย่เหมือนกัน เมื่อบันทึกใหม่ๆวันวานนี้ไอ้เสมหะมันก็ไปติดคอนี่ความทุกข์ของร่างกายเป็นอย่างนี้ รวมความว่าทั้งสองท่านดี ลูกนับเป็นร้อยก็ดี อามาตย์ข้าราชบริพารก็ดี บรรดาประชาชนของท่านก็ดี คำว่าดีเนี่ยผมไม่หมายถึงหนึ่งนะหมายถึงเป็นคนดีหมด ปรากฏว่าทุกคนเคารพในองค์สมเด็จพระบรมสุคตคือพระพุทธเจ้า นี่ก็เชื่อว่าทานบารมีมีผลยิ่งใหญ่ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคนให้ทาน ทานเนี่ยเป็นปัจจัยนิพพานได้แน่นอน เพราะว่าคนที่จะให้ทานบรรดาท่านพุทธบริษัท อารมณ์แรกหนึ่งต้องมีความรัก สองต้องมีความสงสาร ถ้าคนที่เรารู้จักกันถ้าเราไม่รักถ้าเราเกลียดเราก็ไม่ให้ เราให้เพราะความรักแต่คนที่ไม่รู้จักกันเราให้เพราะความสงสาร ในความรักทานนี่เป็นปัจจัยตัดโลภะความโลภเป็นอันดับแรก อาศัยเมตตาความรักกรุณาความสงสารคุณธรรมทั้งสองประการนี้ เข้าไปตัดโทสะในตัว คนขี้เหนียวโมโหมาก คนมีจิตเมตตาปราณีคือให้ทานเก่งโมโหน้อยสังเกตดู เพราะก็มีความรักความเมตตา นั่นความรักความเมตตาตัวนี้ก็เข้าไปตัดโทสะความโกรธทำอารมณ์ให้เยือกเย็น แล้วก็ทำศีลให้บริสุทธิ์ศีลนี้จะบริสุทธิ์ได้เพราะเมตตากับกรุณาทั้งสองประการ ในเมื่อศีลบริสุทธิ์อารมณ์จิตก็เยือกเย็นเมื่อจิตเยือกเย็นเกิดขึ้นเพราะเมตตากรุณาสมาธิก็เกิด คืออารมณ์ใจที่ฟุ้งซ่านน้อยก็ปรากฏขึ้น มีการชนะนิวรณ์ เมื่ออารมณ์ชนะนิวรณ์อารมณ์จิตก็เป็นฌาน เมื่อฌานสมาบัติสมาธิเกิดขึ้นปัญญาก็เกิดคือเห็นทุกข์ เห็นอริยสัจ บุคคลใดเห็นอริยสัจบุคคลนั้นเชื่อว่าเห็นพระพุทธเจ้าคือเห็นความเป็นพระอริยะ เห็นอริยสัจได้ก็ชื่อว่าเห็นทุกข์เห็นทุกข์ได้ชื่อว่าเห็นอริยสัจ เห็นอริยสัจตอนนี้ตัวตัดก็มาถึงคือไม่ติดในร่างกายนี้ต่อไปร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์เป็นสมุฏฐานของความทุกข์ หาความสุขไม่ได้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ถ้ากำลังใจตัดละเอียดบุคคลนั้นถึงนิพพานแน่ จะพูดมากก็ไม่ได้สัญญาณบอกคลีขึ้นมามันก็ต้องเลิก ก็ต้องลาเป็นก่อนก็ต้องขออภัย เรื่องราวอันนี้ปรากฏว่า จะเล่าคุยคอกแคกคอกแคกไปหน่อยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเอาหนังสือมาอ่าน ถ้าเรื่องนี้ไม่ได้รู้มาก่อนเอาละบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระชินวร ประเดี๋ยวเทปจะหมดขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์ผลผลนอนฝันดีจิตเป็นสุขจะมีกับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี